รายการรู้การยาง พาไปสัมภาษณ์อย่างเจาะลึกและรู้จักการผลิตเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่านักธุรกิจกับแบรนด์ Neat แบรนด์คนไทยผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่เต็มไปด้วยคุณภาพ และตอบโจทย์ทุกสไตล์บ้าน โดยพระเอกสำคัญของแบรนด์คือไม้ยางพาราค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการรู้การยางสนับสนุนโดยการยางแห่งประเทศไทยค่ะ กลับมาพบกับออนปังอีกครั้งหนึ่งค่ะ อี พี นี้ออนจะพาทุกคนไปรู้จักกับต้นไม้เศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ ต้นยางพารานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเจาะลึกดูขั้นตอนในโรงงานนั้น ออนขอพาทุกคนไปเพิ่มเติมกับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้ยางพารากันก่อนค่ะ
ต้นยางหลังจากโค่นเนี่ยเราก็จะเอาไม้เนี่ยไปแปรรูปไม้ยางพาราเองนอกจากหาได้ง่ายในประเทศไทยซึ่งเราเป็นประเทศปลูกยางหลักแล้วเนี่ยนะยังมีในเรื่องของคุณสมบัติเชิงโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบา โครงสร้างที่มีการยืดหยุ่นคนเลยนิยมที่เอาไปใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์ทั้งในกลุ่มของเกษตรกรและกลุ่มผู้ประกอบการในกลุ่มเกษตรกรเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราทำอ่ะนอกจากเราพยายามเร่งพัฒนาพันธุ์ซึ่งมีความแข็งแรงเป็นพันธุ์ยางที่เหมาะสำหรับปลูกเอาเนื้อไม้เลยโดยตรงนะครับขณะเดียวกันในกลุ่มของผู้ประกอบการรัฐบาลมีโครงการอยู่สองอันอันที่หนึ่งก็เป็นโครงการที่สนับสนุนดอกเบี้ยนะครับให้กับผู้ประกอบการที่ขยายกิจการในเรื่องการทำไม้ซื้อไม้ราคาที่ไม่ต่ำกว่าตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อเป็นการเพิ่มราคาให้กับเนื้อไม้ในตลาดในปัจจุบันสิ่งที่เราทำคู่ขนานต่อไปคือเรากำลังทำในส่วนของการตลาดคือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวของกลุ่มผู้ประกอบการไม้นะครับเราสามารถพูดได้ว่ากยทของเราเองเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจไม้ยางในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปรรูปหรือว่าการ สนับสนุนในเรื่องของการปลูกแทนหรือการทำมาตรฐานให้กับตัวพี่น้องเกษตรกร
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพาราแบรนด์ Neat กันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนิวเจ้าของแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพาราแบรนด์ Neat ค่ะ
ชื่อนิวชยานันท์เมฆสุดครับ เป็น Creative Director ของ แบรนด์นี้ครับ
แล้วแบรนด์ Neat เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณนิว
เริ่มต้นเลยเนี่ยมันเป็นธุรกิจของทางที่บ้านครับคุณพ่อมีมีโรงงานอยู่
ค่ะ
ก็ทำส่งออก ญี่ปุ่นครับเป็นเป็นโรงงานรูปแบบ โอ อี เอ็ม ครับ
อืม ทำไมญี่ปุ่นถึงเลือกซื้อไม้ยางพาราของประเทศไทยคะตอนนั้น
จริงๆแล้วเขาเหมือนว่าเขาเข้ามาพัฒนาสินค้าให้ด้วยเข้ามาแบบให้โน้ตฮาวเราเพราะว่า ไม้ยางพาราเองมันเป็นอ่าเป็นเดิมทีเป็นไม้ที่มีแบบแบบประสิทธิภาพอยู่แล้วในการเอามาทำเป็นรูปแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนธุรกิจ โอ อี เอ็ม ของคุณพ่อมาสร้างเป็นแบรนด์ Neat ได้คะ
เราเริ่มมองเห็นว่าว่าตัว รูปแบบที่เราทำเนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดทำธุรกิจ ภายในประเทศได้ครับเน้นไปที่ end user ครับเป็นผู้ใช้งานจริงเพราะว่าผมมองว่า
อืม อืม
อสังหามันโตทุกวันนะครับ
ทำไมเราถึง เลือกใช้สไตล์นี้กับเฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์ Neat คะ
เริ่มต้นก็จะย้อนกลับไปที่สมัยที่ทำ โอ อี เอ็ม ส่งออกครับ เราก็เห็นว่าบางรูปแบบเนี่ยเราเอาสามารถเอามาประยุกต์เอามาพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยได้มากขึ้นก็จะมีความเป็นกลิ่นอายมีความเป็น ญี่ปุ่น
อืม
มีความมินิมอลเราเปลี่ยนสีบางอย่างเลือกสีเบาะเลือกอะไรก็จะอาจจะดูกลายเป็นนอร์ดิกเป็นสแกนดิเนเวียนได้เหมือนกันก็ค่อนข้าง
อืม
ตอบโจทย์ในเทรนด์สมัยใหม่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม แล้วทำไมเราถึงเลือกใช้ไม้ยางพาราในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์ Neat คะ
ไม้ยางพาราผมว่าเป็นเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการเอามาทำเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้ได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่าตัวไม้เขามีความเป็นไม้เนื้ออ่อนถึงปานกลางเนาะตัวเนื้อไม้เขาจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ
อืม อืม
เหมาะกับการเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะแบบไม่แตกหักง่ายทำให้คนไทยได้ได้ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณภาพที่แบบผลิตออกมาจากไม้ยางพาราได้จะได้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรไทยด้วยครับ
อืม แล้วไม้อัดกับไม้ยางพารามันต่างกันยังไงคะ
ถ้าเป็นไม้อัดไม้อัดยางเนี่ยครับเริ่มอ่าหนึ่งก็คือเขาจะเป็นเอาเศษไม้พวกไม้ยางพาราเนี่ยแหละมาปั่นรวมกันแล้วก็อัดใหม่เป็นแท่งออกมาเป็นชิ้นท่อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเราก็เอามาทำให้มันขึ้นมาเป็นหนึ่งชิ้นขึ้นมาใหม่
อืม ค่ะ เออ
โดยผ่านแบบการอัดกาว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไม้ยางพาราเนี่ยก็คือเป็นไม้ที่เราเอามาแปรรูปจาก ต้นต้นยางจริงๆเลยครับซึ่งทางแบรนด์ก็จะใช้อย่างอย่างหลัง
อืม อื
ก็คือเป็นตัวที่เป็นไม้ยางจริงๆเลย
ม แล้วกว่าที่เราจะได้เฟอร์นิเจอร์สักตัวหนึ่งเนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง
เริ่มตั้งแต่แบบไม้ยางพาราเนี่ยในตลาดที่ที่ซื้อครับเขามีหลากหลายขนาด
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ของทางมาตรฐานของทางโรงงานเนี่ยจะใช้เป็นสองคูณสองนิ้ว
อืม
แล้วก็ยาวก็ประมาณเมตรนึงแล้วพอเราได้ไม้มาเนี่ยเราก็จะเอามา ตัดขนาดก่อน
ค่ะ
ที่เราต้องการ
อืม
ตรงที่เป็นตาหรือเป็นเราก็ตัดทิ้งเลยไม่ใช้ครับแล้วพอได้ขนาดมาที่เราต้องการแล้วก็มาใส่เปิดหน้าตรงไหนที่เราเอาไปใช้ต่อได้เลยเช่นเอาไปทำพวกชิ้นส่วนที่ไม่ต้องต่อครับก็จะส่งไปแผนกขึ้นรูปเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกงานหน้าโต๊ะหรือต้องที่ต้องใช้ความยาวครับเราก็ใช้เป็นการต่อฟัน
อืม อืม
ก็จะมีเครื่องจักรก็จะเรียกว่าเป็นการต่อแบบ finger joint แล้วพอเราได้เป็นเป็นไม้ยาวมาแล้วเป็นไม้ท่อนยาวแล้วเราก็เอามามาเขาเรียกเป็นลามิเนต
เป็นไม้ยาวแล้วอา เออ
ขึ้นขึ้นเครื่องกังหัน
ค่ะ
ก็เป็นการต่อความกว้าง
ให้ได้มาเป็นแผ่นแล้วเป็นหน้าบานแล้ว
อ่าได้เป็นแผ่นอ่าเป็นเป็นหน้าเป็นหน้าโต๊ะหน้าบานตู้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับแล้วเราก็ส่งไปทำขึ้นรูปเจาะ
เออ
ประกอบย้อมสีแล้วก็เอาไปเข้าสู่กระบวนการพ่นสีครับคล้ายๆเป็นทำสีรถยนต์ก็จะมีการย้อมก่อนแล้วก็พ่นรองพื้น
ค่ะ อืม อืม
พ่นรองพื้นเสร็จเอามาขัดหน้าให้เรียบแต่เราก็เป็นการลงสีและสีต่างๆก็จะพ่นผ่านทาง process นี้
อืม
แล้วก็รอสีแห้งบางชิ้นส่วนก็ประกอบมามาแล้วเช่นเก้าอี้ครับแต่บางชิ้นส่วนก็ต้องรอให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาประกอบกันเช่นพวกโต๊ะแล้วก็มาสู่ขั้นตอน
อืม
คิว ซี ก็จะดูคุณภาพ
อืม
ครับถ้าอันไหนแบบไม่ผ่านเขาก็จะไปพ่นใหม่เลย
เรียกว่ากระบวนการกว่าจะมาเป็นโต๊ะตัวหนึ่ง ก็คือไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
ใช่ครับค่อนข้างต้องใช้เวลา
พิถีพิถันประมาณหนึ่งเลยแล้วอุปสรรคที่เราพบบ่อยเลยในการขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพาราคืออะไรบ้าง?
ใช่ครับใช่ใช่ ถ้าเป็นอุปสรรคเลยครับ
ค่ะ
ก็ จะเรียกเป็นเป็นความเชื่อมั่นของของลูกค้าดีกว่าสิ่งที่เขาเจอมาไม้ยางพารามันมันปลวกกินนะมันมอดขึ้นนะ
อืม อืม
ความชื้นไม่ได้ใช้ไปมีเชื้อราขึ้นเขาก็จะตั้งคำถามมาว่าอ้าวแล้ว
อืม
ของคุณทำไมไม่เป็นหรออะไรเงี้ยซึ่งผมเข้าใจนะ
อืม อืม
ว่า เฟอร์นิเจอร์ครับมันเป็นมันไม่ได้เป็นสิ่งของที่แบบซื้อได้ทุกวันเนาะไม่ได้เหมือนแบบว่าฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วแบบ
เออ เออ
ไม่อร่อยก็แค่เปลี่ยนร้านเนาะแต่ที่เราซื้อไปแล้วมันไม่ได้คุณภาพทำไงอ่ะ
เออ อืม
เราก็พยายามอธิบาย
อืม
แล้วก็ให้ความรู้เขาว่าทำไมของเราถึงไม่เป็นแบบนั้นหลักๆก็ดูเรื่องพวกอ่าอบน้ำยา
อืม
กันปลวกกันมอดความชื้นคุณต้องได้ระดับที่กำหนด
อืม
ครับ
และถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านต้องการสั่งสินค้าของ Neat ต้องทำยังไงบ้างคะ?
ของทางร้านจะเป็น made to order ทั้งหมดเลยครับเราจะไม่ได้ทำสต็อกไว้เลยเนาะก็จะใช้เวลาผลิตประมาณ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบห้า วันครับ
แล้วลายผลิตของเรามีอะไรบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เราตอนนี้
เป็นจุดเด่นของของทางทางแบรนด์นะครับเราจะเก่งเรื่องอ่า
ค่ะ
dining set โต๊ะอาหารครับแล้วก็เก้าอี้พวกม้านั่งอะไรพวกนี้จะเป็นที่เราถนัดจริงๆ
อืม อืม
ก็จะมีพวกเตียงด้วยโซฟาตู้วางทีวีชั้นวางของครับตู้ข้างเตียง
อืม อืม
โต๊ะเขียนหนังสือตู้เก็บของตู้อเนกประสงค์ครับก็จะมาประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดคุณนิวจะให้แรงบันดาลใจกับคนทางบ้าน หรือคิดว่าใครที่ใกล้ตัวที่สุดที่จะสามารถประกอบธุรกิจไม้ยางพาราได้บ้าง
อย่างอย่างผมเนี่ยเนาะไม่ไม่ไม่ได้จบดีไซน์มานี่คือไม่รู้เรื่องเลย
เออ ค่ะ เออ
ดูแบบเป็นภาพ ทรี ดี เป็น SketchUp คืออะไรวะเนี่ย
เออ
ดูไม่เข้าใจเลยแต่ด้วยด้วยความที่เราเราชอบอยู่แล้ว เราชอบเป็นพวกพวกงานดีไซน์พวก ศิลปะอะไรอยู่แล้วก็ให้เวลากับเขาครับ
ค่ะ
แรกๆก็ เข้าไปขลุกอยู่ในโรงงานหัวเหอนี่เต็มไปด้วย
เออ
ขี้เลื่อยหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เออมันก็ขายได้นี่หว่าแล้วเราก็ลองแบบเริ่มจากทำออนไลน์ขึ้นมาครับผ่าน
อา เออ ค่ะ
Facebook Instagram ครับ
เออ แล้วเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
ในในการผลิตในแต่ละครั้งอะครับมันก็จะมีเป็นพวก waste product อยู่แล้ว
อืม
เป็นอ่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ว่ามาตรฐานเขาจะกำหนดมาเท่าไหร่
อืม
แต่พวกที่เป็นแบบอ่าพวกที่เป็นขี้เลื่อยมันจะมีอ่าเป็นระบบเขาไปเก็บในไซโล
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ปล่อยมันล่องลอยไปตามอากาศเพื่อไปสร้างฝุ่นสร้างมลภาวะทางนู้นทางนี้เราก็เก็บของเราไว้แล้วก็ไม่ได้เก็บไว้อย่างเดียวครับก็จะมีคนมารับซื้อ
เออ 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 อืม
อ่าเอาไปทำเอาไปเอาไปเอาไปต่อยอดต่อได้อีกไปทำเป็นธูปไปทำเป็นอ่า ยากันยุงได้ด้วย
อืมก็คือเรียกว่าทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านแบรนด์นี้ก็คือใส่ใจครบวงจรเลยขอบคุณคุณนิวมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆแบบนี้ก็อยากบอกว่าไม้ยางพารานะคะถึงจะราคาถูกแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดกระบวนการขั้นตอนการผลิตเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีไม้เนี่ยก็จะไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่กับเราไปได้เรียกได้ว่าตลอดไปเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ใช่ครับตลอดไปเลย
เอออยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะแล้วก็พาไม้ยางพาราเนี่ยไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านสักตัวหนึ่งค่ะส่วน อี พี ถัดๆไปรู้การยางจะพาไปพบกับผลิตภัณฑ์อะไรต้องรอติดตามชมกันนะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครรู้จักต้นยางพารามั่งครับ เราสามารถพูดได้ว่ายางพาราเนี่ยเป็นต้นไม้ Zero Waste เพราะว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนของต้นเลยนะ ประโยชน์หลักๆของยางพาราเนี่ยก็คือการกรีดน้ำยางพาราออกมาใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ถุงยางอนามัย ถุงมือยาง รองเท้าแตะและอื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับแต่ต้นยางพาราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเหมือนกันนะ ปีกไม้หรือเศษไม้ก็จะนำไปแปรรูปเป็น wood pellet ไม้ particle หรือใช้นำไปผลิตไฟฟ้า โดยเขาจะนำเอาเศษไม้ยางพาราเนี่ยไปเป็นวัตถุดิบของโรงไฟฟ้าชีวมวลไง ส่วนสินค้าที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือการนำเอาไม้ยางพารามาเพิ่มมูลค่าให้เป็นเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้โซฟาตู้ชั้นวางของสามารถนำมาดีไซน์ออกแบบให้สวยเหมาะกับบ้านได้นะครับ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นสูง มีสีที่สวย และก็ยังทนทานต่อเชื้อราและก็แมลงได้ดีด้วย โดยต้นยางพารานะครับ น้ำยางเนี่ยเขาจะเริ่มหมดในช่วงอายุ สิบ ห้าถึงยี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นชาวสวนยางก็จะเริ่มโค่นต้นยางเพื่อที่จะมาขายไม้ครับ ทั้งใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยนะ นอกจากจะสร้างประโยชน์จากน้ำยางแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังสามารถเอาไปเพิ่มมูลค่าได้ด้วย จะเรียกได้ว่ายางพาราเป็นต้นไม้ Zero Waste ก็ว่าได้นะครับ